Zombie Apocalypse.
วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนใหม่กันนะครับ มา ตอนนี้เราก็ใช้ปืนพกกันไปก่อน เข้าหัวไปอีก1เม็ดนะครับ ไม่แตก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย หลังเข้า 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 แอบก่อน แอบก่อน เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ไม่โดนสักเม็ดเลยนะ ปั๊มก่อน อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เลือดลดเป็นน้ำเลย ผมต้องขอหัวคืนแล้วครับ ปั๊บ เรียบร้อย จังหวะนี้เข้าหัวไหม เข้าหัวไหม ไม่เข้า เลือดเหลือ2เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น น้องชาย ใจเย็น ใจเย็น เลือดเหลือ2ไม่สู้นะ ไม่สู้นะ ให้เพื่อนไปรับตีนกัน ปั๊มก่อนเลือดจังหวะนี้เหลือ2ผมก็ชอบปืนคู่ครับ แบบ ยิงยังรัว แล้วแบบดูท่าวิ่งดิ โคตรเหมือนนารูโตะอะ <laughs> จังหวะนี้เรารอตุ๋ยดีกว่า ออกมา ออกมา หัว หัว อุ้ย หัว ได้สักตัว ต้องอีกสักตัว อีกสักตัว 1ตัว 2ตัว แตก3เกิน ตุ๋ยจากข้างหลังทั้งนั้นกู เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนกัน กระโดดยิงเข้าหัว เข้าหัว ยิงลงคมกิบ มา เรามีตังค์ซื้อเกาะ3แล้ว ให้วอลสักลูกก็ จังหวะนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เกือบแตก อันเอ้ยโอ้โห หมดแม็กเลยบอกเลยจังหวะนี้ ไม่ดีนะครับน้องๆ ยิงหัวยิงหัวยิงหัววืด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 อุ้ยหมอบก่อนหมอบก่อนใจเย็นใจเย็น โอเคเพื่อนเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราดูตาต่อไปกันเลยดีกว่าปะ มาตอนนี้เราลองมาเล่นดึงหัวกันบ้าง เยอะเยอะเยอะแตกยังไงก็แตกจังหวะนี้กูแตกแตกแตก เฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนสวย รอดมาได้ยังไง กลืน ถ้าไม่มีเพื่อนนี่แตกแล้วเลยเนี่ย ฮันนี่ฮันนี่อีอีโอ้ไม่โดนไม่โดนหัวหัวเรียบร้อยหัวแตก โดนหัวไป1 เม็ดนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้ เอาพันยาก่อน เดี๋ยวอ้อมข้างหลังเอา โดดยิงเอ้ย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 ไม่เข้าหัวไม่เข้าหัว เอ้ยโอ้โหเหอยิงซ้ำเรียบร้อยเลยทีนี้เพื่อนเพื่อนคือความหวังของทีมนะ ไม่มีอะไร จังหวะนี้ต้องหัวอุ้ย อีสามสามอุ้ยหลังด้วย โดดมาโดดมาต้องได้สักหัวแหละ ได้แต่ไอวอล สักหัว สักหัว อุ้ยได้หนึ่งหัวหนึ่งหัวสวยสวย สองหัวไปสิครับ เรานี่มันสายซุ่มกันจริงๆเรียบร้อยหนึ่งตัวดาวไปแล้วเพื่อนเรา จังหวะนี้เจ้าเอ้าไอวอลมาจากไหนวะ เฮ้ยระเบิดเข้าหัว1เม็ด ไม่ได้เราต้องเอาให้ได้ตัวนี้ จังหวะนี้กระโดดมาปื๊ดหนึ่งหัวเรียบร้อย สวยๆงามๆไปหนึ่งที เฮ้ยสองเลิกคุยเลย จังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับ กระโดดออกมายิงปื๊ดตืดดึงตัวเรียบร้อยหนึ่งอุ้ย เรียบร้อยเลย เพื่อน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  ไอวอหายเอ้ยโอ้โหยิงหมดแม็กได้แค่6คือจังหวะนี้นี่เมื่อกี้เห็นแล้วนะแต่ว่าไม่คิดว่ามันวิ่งไปไวขนาดนั้นนะ หัวบางไปดีอีกมองไม่เห็น อดได้หัวเลยทีนี้ อย่างน้อยได้มาเม็ดหนึ่ง ขออีกสักตัวขออีกสักตัว ลืมยิงหัว เฮ้ยโผล่มางี้โผล่มางี้ตกใจสิครับรออะไร มาเรามาดึงหัวกันอีกที ปึ๊บโอ้โหหัว45ไม่ใช่แล้ว ปั๊บเรียบร้อยหนึ่งหัวครับ จังหวะนี้ อีกสักหัวเป็นไรไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลยเหรอวะ สุดๆ เดี๋ยวเราลองไปดักอีกฝั่งดีกว่า เห็นผมชอบเล่นฝั่งนั้นไง ลูดลูดลูด จังหวะนี้นี่ลูดอย่างเดียว ไม่รู้มันถือปืนเลยมาเสือกเป็นลูกซอง <laughs> มันดูวิ่งแบบวิ่งใส่เลยงานเข้าแล้วสิ แตกกันหมดเชียร์ ผมพร้อมมอบเลยครับ จังหวะนี้ อุ้ย เรียบร้อยหนึ่งตัว สวย เก็บเลือดกัน เยอะ อยู่เยอะ เป็นที่เรียบร้อย ลูด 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 อุ้ย จังหวะนั้นมันไม่ได้หัววะ เอ้ย ลืมชุบเพื่อน ไปไหนวะ เอาก่อน มันเจ็บ ชุบเพื่อนก่อนก็ได้ เฮ้ย มันโดดมา ยิง เอ้า นี่โดนหัวหรือกูกระตุกครับตอนนี้ เราดักตรงนี้กันดีกว่า เผื่อมันวิ่งมา ฮะน่ะ จริงด้วย หนึ่งตัวไป นิ่มๆ อ้อมหลังดีกว่า เฮ้ย ไอ้วอ ผมได้ก่อน เออ หืม คือ ระเบิดมึงไม่กะลงพื้นกันเลยเหรอ สวยมากเพื่อน สวยมาก ปืนละรัวกว่ากระสุนเยอะด้วย ยิงรัวๆ เยดเค เฮ้ย ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน คิดผิดที่มาทางนี้ อะไรยิงมาเลยเพื่อน นั่นคือความหวังของทีม นั่นต้องทำให้เราชนะ จ๊ะอี สองซะด้วย เกือบไปครับ เจ็บนะ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ โดนยิงหัว ไม่ได้ ใกล้ ใกล้ไว้ ใกล้รั้วไว้ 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 เอาวิ่งหลุดมา จังหวะนี้ล่วงไปหนึ่งครับ อ้าว มา ผมเอาจริงแล้ว ผมจะเป็นคนปิดเกมเอง มา เข้าหัว แตก เก็บไปแล้วครับ หนึ่งหัว เฮ้ย ข้างบน ข้างบนมีตัวหนึ่ง ตั้งได้สักหัว เฮ้ย แตก เรียบร้อย หัวครับ โอเค ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ